กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ ก็ วันนี้จะมีข่าวการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ มาให้ทุกท่าน ได้รับฟังกัน ก่อนที่จะมารับฟังทางช่อง ก็ขอ กำลังใจจากพี่น้องด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไป ตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร 800,000 รายนะคะสุดท้ายใครได้เงิน 1-2 มิถุนายนนี้นะคะของทางธกส.เขาก็ยืนยันการตรวจสอบเงินเยียวยามาแล้วนะคะเกษตรกร 800,000 รายนะคะโอนภายใต้ในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะย้ำนะคะเกษตรกรที่รักษาสิทธิอุทธรณ์ไม่เกิน 5 มิถุนาเท่านั้นนะคะ ความคืบหน้าสำหรับโครงการเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะได้ดำเนินการโอนเงินอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ล่าสุดก็มีผู้ได้รับเงินแล้วนะคะ 7.6 ล้านรายนะคะโดยเกษตรกรที่รับสิทธินั้นก็จะ ไม่ใช่สิทธิซ้ำซ้อนนะคะกับมาตรการของเราไม่ทิ้งกันนะคะและมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของภาครัฐนะคะ ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก็จะดำเนินโอนเงินนะคะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้แก่เกษตรกรกลุ่มที่2นะคะที่ขึ้นทะเบียนย้ำนะคะกลุ่มที่2ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่1ถึง15พฤษภาคม63นะคะโดยเกษตรกรกลุ่มนี้จะมีประมาณ 1.57 ล้านรายนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีเกษตรกรอีก 8.25 แสนรายนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์นะคะรับเงินเยียวยานะคะเกษตรกร 1.57 แสนรายนะคะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อเกษตรกรให้เกษตรกรนะคะ แล้วเขาก็ส่งให้ทางธกส.จ่ายเงินเพิ่มเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ นายกษาปณ์เงินรวงนะคะรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอธิบายถึงเรื่องนี้ว่าทางธกส.นะคะอยากจ่ายให้จบเดือนแรกนะคะภายในวันที่31พฤษภาคมนี้นะคะก็คือวันนี้นี่เองนะคะแต่กระทรวงเกษตรนะคะ เพิ่งส่งรายชื่อกว่า 800,000 รายนะคะมาให้เมื่อช่วงสายของวันที่29พฤษภาคมนะคะเลยไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการทันหรือไม่นะคะเพราะต้องนำรายชื่อทั้งหมดไปตรวจสอบกับกรมการปกครองก่อนนะคะถ้าไม่ทันก็จะจ่ายในช่วงวันที่1-2มิถุนายนแทนนะคะ สำหรับในกลุ่มรายชื่อที่เพิ่งส่ง 8.25 แสนรายนะคะน่าจะเป็นล็อตใหญ่นะคะล็อตใหญ่งวดสุดท้ายหลังจากนั้นน่าจะเป็นกลุ่มเก็บตกนะคะสามารถโอนเงินนะคะเดือนแรกให้กลุ่มนี้ได้ทันนะคะในต้นเดือนมิถุนายนในช่วงปลายเดือนก็จะสามารถโอนเงินเดือนที่2ได้ทันนะคะเขายืนยันมานะคะนอกจากนี้เกษตรกรผู้ลงทะเบียนได้รับเงินเยียวยาก็สามารถตรวจสอบการโอนได้นะคะที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะหากติดขัดเรื่องการรับเงินเยียวยาหรือไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองของระบบนะคะขอให้ยื่นอุทธรณ์ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ตั้งแต่วันที่1ถึง5มิถุนายน63นะคะก่อนจะหมดสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะก็สามารถติดต่อไม่เว้นวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ เฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวนะคะได้สั่งการให้อนันต์สุวรรณรัตน์นะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปรับกระบวนการอุทธรณ์นะคะให้มีความกระชับดำเนินการอย่างรวดเร็วนะคะเนื่องจากขณะนี้นะคะเกษตรกรแจ้งนะคะอุทธรณ์สิทธิ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเกษตรสามารถนะคะโดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกรได้นะคะที่ www.moac.go.th นะคะและตรวจสอบสถานะยื่นอุทธรณ์นะคะเกี่ยวกับเงินเยียวยานี้นะคะการเยียวยาเกษตรกรผ่านเว็บไซต์ www. อุทธรณ์เงินเยียวยานะคะเกษตรกร .com ทั้งนี้นะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งตรวจสอบความซ้ำซ้อนอย่างรอบคอบนะคะเป็นไปตามมติครม.ผู้ที่ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา3เดือนอย่างแน่นอนนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ